สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านจากป่ากำลังทำกับข้าวให้ลูกกับสามีอยู่ก็จะล้างเห็ดไปด้วย แล้วก็จะให้ทุกคนดูด้วยนะจ๊ะว่าได้ได้เยอะไหม ส่วนตัวเองเก็บก็ยังไม่รู้นะว่าได้เยอะไหมพี่น้องจ๋า เพราะว่าเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะ วันนี้มีสองเห็ดด้วยกันนะ มีสองเห็ด เพราะว่าเห็นมันเยอะ ตอนแรกว่าจะไม่เอาจอยบอกมันอร่อย แล้วก็หลายคนในในเอ่อเขาดูวิดีโอใส่เขาบอกเก็บเลยอร่อย แล้วก็มีหลายๆคนที่ใส่รู้จักที่อยู่เยอรมันอยู่ที่ไหน เพื่อนบอกว่าอร่อยเห็ดชนิดนี้ให้เก็บใส่ก็เลยเก็บเขาเรียกเห็ด เห็ดเกาลัดที่ใส่ถ่ายให้ดูนะจ๊ะเป็นเห็ดผึ้งเหมือนกัน แต่ว่าอีกชนิดหนึ่งเนาะ เห็ดผึ้งเกาลัดเพิ่นว่านะเขาบอกว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเห็ด โคนบ้านเราเห็ดปลวกแม้ภาษาอีสานเนาะแต่ที่ ที่ภาษากลางเนี่ยเรียกว่าเห็ดโคนเนาะจ้ะนี่แหละก็จะเป็น นี่ถ้าดอกใหญ่ๆก็จะประมาณนี้นะพี่น้องดอกใหญ่ที่ใส่เก็บได้ตอนนั้นก็ใหญ่มากๆเลยนี่ก็เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้องเนาะใส่จะเก็บออกให้ดูเดี๋ยวใส่จะ อ่า ให้ดูว่ามันได้เยอะไหมพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดไปด้วย อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานที่ดอกสุดท้ายที่ได้ดอกสวยมากพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน มีหลายคนเนาะ ถามเดี๋ยวใส่จะให้ดูให้เห็นด้วย ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะพี่น้องคะเห็ดผึ้งหวาน ที่พวกทรายทำกิน ตอนนั้นกับผัดให้ไหมเนี่ยรสชาติเขาก็จะ ถ้าเขาเขาถามว่ามันมันอร่อยเหมือนเห็ด โคนบ้านเราไหมอร่อยเหมือนกันเลย อร่อย แต่ว่ารสชาติต่างกันนะพี่น้องรสชาติหมายถึงว่าคล้ายๆกันนั่นแหละไม่ได้ต่างกันมาก คือมันมีความกรอบเนาะพี่น้องความกรอบนี่นะความกรอบแล้วก็ความหวานในตัวแล้วก็มีน้ำเนาะส่วนใหญ่เห็ดเห็ดเขาก็จะมีน้ำเยอะนั่นแหละเนาะ คล้ายๆเห็ดโคนเนาะ เห็ดโคนบ้านเรา เห็ดปวกนะจากภาษาอีสานคือเห็ดปวกคล้ายเห็ดโคนบ้านเราเลยเนาะ แล้วทีนี้ทรายอันนี้เนี่ยทรายเคยกินแต่ไม่ได้กินแบบว่า เป็นเยอะนะคือคือจอยเขาแกงให้กินตอนนั้น จะอร่อยเหมือนกัน แล้วก็มีหลายคนบอกเหมือนกันเหมือนที่ทรายมาแหละเหมือนอันนี้ก็เหมือนเห็ดโคนเขาบอกเหมือนกันเขาบอกอันนี้อร่อยกว่าเพราะมันกรอบเขาบอกตัวนี้จะกรอบนะคะเพิ่นว่าเห็ดเห็ดเอ่อ อะไรนะเกาลัดนี่เห็ดผึ้งเกาลัดนี่เขาบอก คนที่เพิ่นกินมาก่อนบอกว่ามันมันกรอบ แล้วมันมันกรอบอร่อยกว่าเขาบอกนะอร่อยกว่าเห็ดอ่า เห็ดผึ้งหวานทั่วไปที่ทรายกินแต่ว่า คนไม่นิยมเอาเห็ดผึ้งหวานโอ้เห็ดผึ้งเกาลัดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันไม่ใหญ่หมายถึงว่ามันมันต้องมาทำความสะอาด ทีละน้อยๆแบบเล็ก ๆ แบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรใส่ว่าทำความสะอาดง่ายอยู่มันไม่ได้เป็นแบบว่า มันไม่ได้เป็นกลีบเหมือนเห็ดบ้านเราแบบว่าเห็ดอะไรนะที่เป็นล้างยากๆที่มีขี้ดินเยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้มันจะล้างไม่ยากขี้ดินไม่เยอะ พี่น้องจ๋าว้าเยอะด้วยนี่ ไม่ใช่ตัวเองไม่ได้เยอะไม่ใช่นะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เอาออกให้ดูด้วยนะ ทุกคนก็จะได้ดูไปพร้อมกันอุ้ยกระเด็นไปนู่นแล้ว ใส่ก็ไม่รู้นะว่าตัวเองได้เยอะหรือได้ น้อย เพราะว่ามีแต่เก็บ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 อย่างเดียว น้องไม่ดีตอนนั้นก็ เห็นดอกนึงสองดอกกับทรายแล้วก็ไปกับพ่อเขาเลย พ่อเขาพาไปนั่งเล่นอยู่รถแล้วก็ไปเดินเล่นทางอื่นน่ะนะจ๊ะ นี่แหละ แกงเดี๋ยวจะได้แกงสะใจเลยเขาบอกอันนี้ก็ผัดเนยอร่อยนะพี่น้องทำได้หลายเมนู ผัดเนยเอามาเอาเอาผัดเนยอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานดอกเล็ก เอามาผัดเนย แต่ว่าเห็ดผึ้งที่มีสีเข้มๆนี้คือเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเกาลัดนี่จะต้องต้มออกก่อน ต้มน้ำเดียวก็ได้ สักสิบห้านาทีเขาบอก โอ้โหเยอะมากพี่น้อง <laughs> ใส่นึกว่าใส่ได้ไม่เยอะนะนี่ เก็บไปเก็บมาได้เยอะมากจอยยิ่งได้เยอะจอยได้เห็ดผึ้งหวานเดี๋ยวไปดูจอยพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเยอะเหมือนกันจอยเขาเป็น ตาดีเนี่ยไหมพี่น้องเป็นคนเรียกทรายนะเพราะฉะนั้นทรายไม่เห็นเลยวันนี้นะ วันนี้ทรายไม่เห็นเห็ดเลยเพราะว่าอะไรพี่น้อง มันตาลายไปหมดเลยเพราะว่า ใบไม้เนี่ยสีเดียวกันกับเห็ดเลย วันนี้เนี่ยเพราะว่าแสงแดดมันส่อง มันมันเป็นยังไงไม่รู้ไม่เหมือนวันแรกแสงแดดส่องแล้วเป็นยังไง นี่เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะอันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดที่มันใหญ่มันโตแล้วเนาะ มันสมบูรณ์มันจะดอกใหญ่ๆถ้ามันสมบูรณ์ ข้างบนนี้จะมีแต่เห็ดผึ้งเกาลัด โอ้โห เยอะมาก เยอะจริงๆพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ลองผัด แบ่งผัดให้ย่ากินด้วย ผัดให้ไม้ด้วยเพราะเห็ดผึ้งเกาลัดนี่ไม้ยังไม่เคยกินนะ เคยกินแต่เห็ดผึ้งหวานที่ทรายทำให้กินวันนั้นแหละจ้ะที่ทรายทำผัด นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานตัวนี้ เห็ดผึ้งหวานทรายจะไม่ไม่อันนั้น ทรายไม่ ของทรายตอนนั้นทรายไม่ได้มีอะไรนะ ไม่มีที่ปักนี่ไม่ได้เอาไปด้วยตัวนี้นะ ลืมเอาไป ต้องมัดใส่กับมีดจอยว่า นี่เห็ดผึ้งหวานสวยมากเลย เอาตะกร้าเมลีออก เพราะว่าเมลีเอาถือตะกร้าไปแล้ว ทรายก็เลยได้เอาใส่ในถุงทราย ปกติทรายจะไม่ใส่ตะกร้านี่เป็นตะกร้าเมลีเลย จะเก็บถุงไว้ใช้อีก เมลีเห็นให้ดอกแรกเลย ใครไม่ไปใครยังไม่ได้ดูไปดูเด้อวิดีโอเก็บเห็ดนะน้องเมลีเห็นดอกแรกแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเห็ดอะไรเขาก็เรียกแม่แม่ให้ดูให้นะจ๊ะ นอกนั้นเขาก็จะหาไม่เจอเพราะไม่ได้หาง่ายๆเขาก็ไม่หาแล้วเขาเบื่อ <laughs> เขาก็ไปกับพ่อเขาไปเดินออกกำลังกายเล่นรอทราย นี่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ไม่ใช่ดอกนี้บอกที่เมลีเห็นดอกแรกใส่จำไม่ได้ที่มันหักสักหน่อยไม่เป็นไร นี่อันนี้ก็ดอกใหญ่ ต้อง ทำความสะอาดออกจ้ะ มันบอกว่าปัดออกแบบนี้แล้วค่อยล้างมันจะง่ายเขาบอกนะ แต่มันล้างง่ายอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้มีอะไร อันนี้ดอกนี้เห็นสวยมากเลยพี่น้อง อันนี้ให้ดูเฉยๆนะยังไม่ยังไม่ทำความสะอาดจริงๆเดี๋ยวทรายจะทำมันจะนาน นี่ แต่ให้ดูว่าเราไปเก็บมานี้มันได้เท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เราเก็บแล้วเราก็ใส่ตะกร้าเอาใส่ในอัน ในถุงในถุงเลย ไม่ได้ ไม่ได้ให้ดูว่าเราได้เท่าไหร่ พี่น้องจ๋านี่แหละ ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดที่ใส่ให้ดูเนาะใส่จะแกงนะคะแล้วก็จะแบ่ง ต้มเสร็จก็จะแบ่งไว้ผัดให้ย่าปกติถ้ามันผัดสดได้มันจะอร่อยเนาะวันนี้ถึงจะผัดสดได้ อันนี้ใส่ไม่เคยผัดสดเพราะว่าเขาต้องต้มน้ำออกเพราะว่ามันนั่นจ้ะมันดำเนาะนี่ต้มออกอันนี้เห็ดผึ้งหวานที่เราได้ สวยอยู่นะพี่น้องสวยนะหมายถึงว่าได้ได้ไม่ได้เยอะเหมือนวันนั้นแต่ว่าได้ได้ดอกมีแต่ดอกงามๆเลยนี่ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกเก้าดอกงามๆงามๆจ้ะ นี่แหละจอยได้เยอะมากเยอะมากวันนี้จอยได้เยอะมากๆเขาตาดี <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องเห็ดทั้งเฮ้าเนาะ นี่แหละใส่ก็จะปัดปัดปัด อันนี้ออกแล้วก็เอาจะล้าง อุ้ยนี่แหละออนซ่อนถึงจะดอกนี่แหละจ้ะ เนาะ อันนี้ก็จะเอา บางทีก็จะเอานี้แหละไว้ผัดให้ย่ามันดอกงามดี เนาะแต่ไม่รู้ว่าย่าเขาจะชอบตัวข้างบนไหมไหมมันหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ที่เป็นหมวกมันนี้มันจะลื่นเนาะแต่ว่าตัวที่เป็นขามันนี่เขาชอบแน่นอนเพราะว่ามันกรอบมันหวาน อร่อยเขาปกติย่าเขาก็ชอบเห็ดอยู่แล้วแต่เป็นเห็ดที่เราซื้อจาก จากเอ่อห้างเนาะพี่น้องเห็ดที่ซื้อจากห้างเวลานั้นใส่ก็ผัดให้เพิ่นกินกับอาหารเช้าประมาณนี้เขาจะชอบกินเนาะย่าชอบกินเห็ด นะคะพี่น้อง นี่ใส่จะปัดออก ฮะล่ะเนาะอุ้ยสนุกมากพี่น้องคือ เก็บโอ้ยกินนี้ไม่เท่าไหร่นะกินนี้ไม่เท่าไหร่นะพี่น้อง กินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่เก็บนี้มันมันอยากไปสนุก <laughs> เขาเรียกว่า เพ้อฝันเลยล่ะพี่น้องค่ะชอบไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะมันติดนี่แหละมันติดถ้าได้ไปแล้วจะติดเขาบอกนะจริงๆจริงๆค่ะพี่น้องได้ไปแล้วจะติดใจแบบว่าไม่ใช่ติดใจในรสชาตินะติดใจในความสนุกสนานติดใจในแบบความตื่นเต้นเนาะพี่น้อง ติดใจในความตื่นเต้นสนุกสนาน เพราะว่ามันแบบเหมือนเหมือน <laughs> เหมือนได้ลุ้น เหมือนได้ลุ้นแล้วก็ โอ้ยเห็นแล้วมันแบบว่าโอ้ย ทำไมมันสวยอย่างนี้เนาะพี่น้อง เป็นเป็นเห็ดธรรมชาติ ตอนแรกย่าเขาบอกว่า เห็ดเขาปลูกเลยย่าเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยเขาไม่ศึกษาเรื่องเห็ดกินคนอังกฤษเนาะเออก็ตอบถามคำถามไปด้วยกินไหมเพิ่นว่าเนาะเขาเก็บกินไหมส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่เลย ถ้าไม่ได้เรียนนะถ้าไม่ได้เรียนรู้เรื่องเห็ดเขาจะไม่กล้าเก็บกิน ก็เหมือนเรานี่แหละบางคนบ้านเราเนาะไม่ได้เรียนรู้ไม่รู้ไม่รู้เห็ดนะนะก็จะไม่กินคนที่นี่ส่วนใหญ่เลยจะไม่จะไม่เก็บกินแต่ว่าจะซื้อเอาซื้อในห้างเนาะหมายถึงว่าซื้อซื้อเห็ดในห้างที่มันแน่นอนจังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเห็ดเก็บเองเขาไม่กล้าเก็บ เขาไม่กล้าเก็บหรอกพี่น้องจ๋า ถ้านอกจากคนที่เขาเรียนรู้จริงๆมีเหมือนกันนะเพราะว่าพวกทรายก็จะเรียนรู้จากเขาเนี่ยแหละเรียนรู้จากคนในช่องอ่า อ่าเขาเรียกว่าอาหารป่าเนาะโอ้ย อาหารป่า ของอังกฤษเนาะคนนั้นจะสอน เป็นคนอังกฤษนี่แหละสอนเรื่องเก็บเห็ดสอนเรื่อง เก็บผักป่าพี่น้องคะนั่นแหละพวกทรายจะดูประจำ ดูเพื่อนประจำ คนไหนที่เขาเรียนรู้เขาอยากศึกษาเขาจึงไปเก็บ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าเก็บหรอกเหมือนเรานั่นแหละเหมือนทรายเหมือนกันค่ะทรายไม่กล้าเก็บนะถ้าถ้าทรายไม่ได้เรียนรู้จากจอยอันนี้ทรายกินจากจากจอยเนาะ กินกับจอยแล้วมันอร่อยแล้วก็รู้ว่ามันไม่มีพิษแล้วก็ไปอ่านไปศึกษาดูคือกล้าเก็บเฉพาะชนิดนี้เนาะหลายคนบอกว่า ไม่ได้หลายคนหรอกมีมีน้อยคนที่บอกว่าเขาไม่กล้ากินก็คือเออถ้าไม่กล้ากินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องกินนะพี่น้องคะแต่ว่า ใครเข้าใจนะก็คือเหมือนทรายนี่แหละแต่ก่อนก็ไม่กล้ากิน ถ้าเก็บเองนะแต่ตอนนี้เก็บเองเป็นคือชนิดนี้แหละสองชนิดนี้ที่รู้ เห็ดผึ้งหวานนี่ เห็ดผึ้งหวานตัวนี้เนี่ยจะดูง่ายนะพี่น้องจะดูง่ายมาก ก็คือ ดูง่ายไม่ไม่ ไม่ค่อยมีไม่มันไม่มีมีอะไรตัวซ้ำหรอกหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยนะ ถ้าเป็นเห็ดอย่างอื่นทรายก็ไม่กินจ้ะเพราะว่าทรายดูไม่เป็น ใครบอกให้เก็บเห็ดน้ำหมากมากินก็ก็ยังไม่กล้าเก็บเพราะว่า กลัวอย่างอื่นหมายถึงว่ากลัวเห็ดอย่างอื่นคล้ายๆอีกจังสินะเห็ดเห็ดอะไรก็ช่างหลายคนเขาเรียนรู้เขาถึงเขาถึงกล้าเก็บกินจ้ะเนาะ ถ้าเขาไม่เรียนรู้เขาจะไม่กล้าเก็บกินเลยเพราะว่ามันอันตรายนะพี่น้องอันตรายกินตายแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาฟื้น มาบอกคนอื่นได้นะว่าโอ้ยอย่าไปกินนะมันตาย <laughs> เพราะว่ากินแล้วตายเลยนะ <laughs> ถ้าเห็ดพิษแบบว่ารุนแรงเนาะ ก็คือต้องระวังต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจะเป็นจะเก็บเป็นเนาะนั่นแหละใส่ใส่เก็บเป็นเฉพาะชนิดนี้แหละใส่ถึงได้เก็บให้ทุกคนดูพี่น้องถึงกล้ากินเพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันมันไม่มีคู่หมายถึงว่าเหมือนกับไม่มีคู่เหมือนนะคะเป็นภาษาเห็ดเพิ่นเรียกนี่ใส่จะเอาข้างล่างออก นี่ให้มันแบบว่าเหลือแต่อันนี่ไม่แก่ถ้าตัวแก่หน่อยข้างล่างมันจะเป็นเหลืองๆแบบนี้นี่ใส่ก็เอาออกเนาะก็จะเป็นแบบนี้สดดี นั่นแหละก็คือ ตัวนี้น่ะมันจะไม่มีคู่คู่เหมือนเลยล่ะหมายถึงว่าเนาะถ้าดูนี่ถ้าดูเป็นเลยเห็นอยู่ไหนก็รู้ว่าเป็นเห็ด เห็ดผึ้งหวานประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็เลยกล้าเก็บว่างั้นเถอะพี่น้องจ๋าเนาะนั่นแหละ เนาะตอบคำถามไปด้วย บางคนก็บอกว่ารสชาติยังไงก็เหมือนที่ทรายตอบมาละ อร่อยอร่อยพี่น้องคะ ปกติอยู่ไทยทรายก็ไม่เก็บไม่เป็นค่ะ เนาะไปกับแม่นี่ก็มีจะเรียกแม่ดู แม่ทรายนี่จะ เชี่ยวชาญเพราะว่าเขาเก็บบ่อย ทรายชอบไปถ้าเวลาว่างๆนะแต่ตอนเด็กๆเขาไปหิ้วตะกร้าให้แม่ หิ้วตะกร้าเก็บเห็ดให้แม่จ้ะ เราชอบไปสนุกแต่ว่าทรายไม่ค่อยเห็นเห็ดหรอกมีแต่แม่ทรายเห็น <laughs> ตาไม่ค่อยดีนั่นแหละก็คือ ถ้าเป็นเห็ด อ่าเห็ดปลวกแล้วบ้านเขาเอิ้นเห็ดปลวก ภาษาอีสานเห็ดปลวกเห็ดโคนนะ ดูออกนั่นแหละดูออกอย่างเดียวก็ถ้าเห็นเป็นแบบมันจะออกเป็นหมู่ๆเนาะเรียกแม่เลยก็ดีใจเก็บกันจ้ะ นั่นแหละ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะเก็บเห็ดได้ทุกอย่างไม่ได้เก็บไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่มีหลายช่องที่เพิ่นแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเก็บเห็ดเลยนั่นก็คือใครชอบก็ไปดูเลยเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ รู้แค่นี้จ้ะ รู้แค่เห็ดเดียวนี่แหละ <laughs> เห็ดผึ้งนี่แหละจ้ะ เห็ดผึ้งนี่แหละจ้า โอเค บานี้ก็สิ ทำความสะอาดม้วนหน่อยๆเนาะอันเล็กๆนี้นะจ๊ะพี่น้องคะ เนาะ เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนเห็นแล้วเนาะว่าได้เยอะขนาดไหน <laughs> โอเคบ๊ายบายจ้ะ